สวนลอยแห่งบาบิโลน มหัศจรรย์ที่หายสาบสูญไปจากหน้าประวัติศาสตร์จริงหรือ สวนเขียวชอุ่มท่ามกลางทะเลทรายที่ไม่มีใครเคยพบเจอร่องรอย หรือเป็นเพียงตำนานลึกลับที่ถูกแต่งขึ้นโดยผู้คนในอดีต เบื้องหลังของสวนลอยนี้ซ่อนความลับอะไรไว้ในกำแพงโบราณที่ยังไม่ถูกเปิดเผย แล้วทำไมจึงไม่มีหลักฐานใด ๆ ยืนยันว่าเคยมีสวนนี้อยู่จริง หรือสวนลอยที่เราคิดว่าเป็นของบาบิโลนอาจเป็นของอีกเมืองหนึ่งที่ถูกลืมเลือน เรื่องราวนี้จะพาไปเจาะลึกความจริงที่ถูกฝังไว้ใต้ซากเมืองโบราณ และเปิดเผยคำตอบที่อาจพลิกโฉมประวัติศาสตร์ที่คุณรู้จัก คุณพร้อมหรือยังที่จะก้าวเข้าสู่โลกแห่งความลึกลับของสวนลอยแห่งบาบิโลน สวนลอยแห่งบาบิโลน เป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณ ที่ได้รับการยกย่องจากวัฒนธรรมเฮเลนิกของกรีกโบราณ สวนแห่งนี้ได้รับการบรรยายว่าเป็นผลงานวิศวกรรมอันน่าทึ่ง มีลักษณะเป็นชั้นระเบียงเรียงสูงขึ้นไป คล้ายภูเขา เต็มไปด้วยต้นไม้ ดอกไม้ และเถาวัลย์หลากหลายชนิด ภูเขาสีเขียวที่งดงามนี้ถูกสร้างขึ้นจากอิฐดินเหนียว และได้รับกล่าวขานว่าตั้งอยู่ในเมืองบาบิโลนโบราณ ซึ่งอยู่ใกล้กับเมืองฮิลละในจังหวัดบาบิล ประเทศอิรักในปัจจุบัน ชื่อสวนลอยที่เราเรียกกันนั้น แท้จริงแล้วมาจากคำในภาษากรีกว่าเครมาสโตส ซึ่งแปลตรงตัวว่า ยื่นออกหรือห้อยลง คำนี้ไม่ได้หมายถึงการลอยอยู่กลางอากาศตามความเข้าใจแบบสมัยใหม่ แต่เป็นการอธิบายการปลูกต้นไม้บนพื้นที่ยกสูง เช่น ระเบียงหรือชานชาลา ที่ดูราวกับว่าต้นไม้ลอยอยู่ในอากาศ ตามตำนานเรื่องหนึ่ง สวนลอยแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นโดยกษัตริย์เนบูคัดเนสซาที่สองแห่งจักรวรรดินีโอบาบิโลน ซึ่งครองราชย์ระหว่างปี หกร้อยห้า ถึง ห้าร้อยหกสิบสอง ปีก่อนคริสตกาล พระองค์ทรงสร้างสวนแห่งนี้เคียงข้างพระราชวังหรูหราที่มีชื่อว่า สิ่งมหัศจรรย์แห่งมนุษยชาติ เพื่อพระชายาชาวมีเดีย พระราชินีอามีติส ผู้โหยหาธรรมชาติอันเขียวชอุ่มของบ้านเกิด เรื่องราวนี้ถูกเล่าขานโดยนักบวชชาวบาบิโลนชื่อเบโรซุส ซึ่งเขียนไว้ราวปี สองร้อยเก้าสิบ ปีก่อนคริสตกาล และต่อมาได้รับการกล่าวอ้างโดยนักประวัติศาสตร์ชาวยิวโจเซฟุส อย่างไรก็ดี เรื่องราวของสวนลอยไม่ได้มีเพียงเวอร์ชันเดียว บางตำนานระบุว่าผู้ที่สร้างสวนนี้ไม่ใช่เนบูคัดเนซาร์แต่เป็นราชินีในตำนานนามว่าเซมิรามิส ซึ่งทำให้สวนนี้มีอีกชื่อหนึ่งว่า สวนลอยของเซมิรามิส สิ่งที่ทำให้สวนลอยแห่งบาบิโลนแตกต่างจากสิ่งมหัศจรรย์อื่นๆ ก็คือความไม่แน่นอนของสถานที่ตั้งจริง จนถึงปัจจุบันยังไม่มีเอกสารโบราณของชาวบาบิโลนที่กล่าวถึงสวนนี้อย่างชัดเจน และการขุดค้นทางโบราณคดีก็ยังไม่พบหลักฐานที่ยืนยันได้ว่าสวนลอยแห่งนี้เคยมีอยู่จริงในเมืองบาบิโลน ข้อเท็จจริงที่ไม่ชัดเจนนี้นำไปสู่การเสนอทฤษฎีหลายๆ เพื่ออธิบายความลึกลับของสวนลอย บางทฤษฎีมองว่าสวนลอยเป็นเพียงตำนานที่แต่งขึ้นโดยนักเขียนชาวกรีกและโรมัน ซึ่งหลงไหลในแนวคิดของสวนตะวันออกที่เต็มไปด้วยความงามและโรแมนติก ในขณะที่บางกลุ่มเชื่อว่าสวนแห่งนี้เคยมีอยู่จริง เพียงแต่ถูกทำลายลงในช่วงศตวรรษที่หนึ่งหลังคริสตกาลจนไม่หลงเหลือร่องรอยให้พบเห็น อีกแนวคิดที่น่าสนใจคือ ตำนานของสวนลอยอาจได้ไม่พูดถึงเมืองบาบิโลนโดยตรง แต่กล่าวถึงสวนขนาดใหญ่ที่กษัตริย์ซินาเคริบแห่งอัสซีเรียสร้างขึ้นในเมืองหลวงของเขา คือเมืองนินาเว ซึ่งตั้งอยู่ริมแม่น้ำไทกริส ใกล้เมืองโมซูลในอิรักปัจจุบัน หลักฐานทางโบราณคดีในนินาเว ชี้ให้เห็นถึงความก้าวหน้าทางวิศวกรรมชลประทานที่ซับซ้อน ซึ่งอาจสอดคล้องกับคำบรรยายของสวนลอยในตำนาน แม้ว่าเรายังไม่อาจบอกได้ว่า สวนลอยแห่งบาบิโลนเคยมีอยู่จริงหรือไม่ แต่ความงดงามของเรื่องราวที่เล่าสืบต่อกันมานับพันปี ก็เพียงพอที่จะทำให้สวนแห่งนี้ยังคงเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ที่โลกไม่อาจลืม นักเขียนคลาสสิกในยุคโบราณเป็นผู้บันทึกเรื่องราวของสวนลอยแห่งบาบิโลน ไว้ให้ชนรุ่นหลังได้จินตนาการถึงความยิ่งใหญ่ของมัน แม้ว่าหลักฐานทางโบราณคดีจะยังไม่สามารถยืนยันการมีอยู่ของสวนแห่งนี้ได้ แต่คำบรรยายของนักประวัติศาสตร์ ห้า คนสำคัญในยุคโบราณ ก็ได้กลายเป็นต้นธารแห่งเรื่องเล่าที่สืบต่อกันมานานนับพันปี พวกเขาให้รายละเอียดเกี่ยวกับขนาด รูปแบบทางสถาปัตยกรรม ระบบชลประทาน ตลอดจนเหตุผลที่สวนแห่งนี้ถูกสร้างขึ้น โจเซฟุส ประมาณคศสามสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อย อ้างคำพูดของนักบวชชาวบาบิโลนชื่อว่าเบโรซุส ซึ่งมีชีวิตอยู่ราว สองร้อยเก้าสิบ ปีก่อนคริสตกาล และถือเป็นบุคคลแรกที่กล่าวถึงสวนลอยในเอกสารที่ยังหลงเหลืออยู่ เบโรซุสบรรยายถึงสมัยของกษัตริย์เนบูคัดเนซาร์ที่สอง โดยให้เครดิตพระองค์ว่าเป็นผู้สร้างสวนลอย เพื่อปลอบโยนพระมเหสีผู้โหยหาภูเขาและธรรมชาติของแคว้นมีเดียบ้านเกิดของเธอ เขาเล่าว่าพระราชวังที่สร้างขึ้นนั้นมีผนังสูงใหญ่รองรับด้วยเสาหิน และมีสวนที่เต็มไปด้วยพันไม้หลากหลาย เรียงซ้อนกันขึ้นไปจนดูคล้ายภูเขาจำลองที่เขียวชอุ่ม ไดโอโดรัสซิคูลัส ช่วงประมาณ หกสิบถึงสามสิบ ปีก่อนคริสตกาล ดูเหมือนจะอ้างอิงข้อมูลจากงานของนักประวัติศาสตร์ยุคก่อนหน้า อย่างคลีตาคัส และคาเทเซียส แห่งโคนิดอส เขาไม่ได้ระบุชื่อกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์โดยตรง แต่กล่าวว่าสวนลอยถูกสร้างโดย กษัตริย์ชาวซีเรียเพื่อภรรยาของพระองค์ สวนแห่งนี้ถูกออกแบบเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส แต่ละด้านยาวประมาณ สี่ เพนทรา หน่วยวัดกรีกโบราณ และมีลักษณะเป็นชั้นๆ สูงขึ้นไป ชั้นบนสุดสูงถึง ห้าสิบ คิวบิต หรือประมาณ ยี่สิบสาม เมตร ผนังมีความหนาถึง ยี่สิบสอง ฟุต ฐานของแต่ละชั้นมีความลึกมากพอสำหรับปลูกต้นไม้ใหญ่ และระบบชลประทานของสวนได้รับน้ำจากแม่น้ำยูเฟรติสที่อยู่ใกล้เคียง ควินตัส เทอร์ติอุส รูฟัส นักประวัติศาสตร์ในช่วงคริสตศตวรรษที่หนึ่งก็ให้ข้อมูลที่คล้ายคลึงกัน เขาระบุว่าสวนตั้งอยู่เหนือป้อมปราการขนาดใหญ่ที่มีเส้นรอบวงยาวถึง ยี่สิบ สตาเดีย และเขาก็ให้เครดิตแก่กษัตริย์ซีเรียเช่นกัน โดยให้เหตุผลเดียวกับผู้เขียนคนอื่นว่า สร้างขึ้นเพื่อปลอบโยนพระมเหสีที่คิดถึงภูมิประเทศบ้านเกิดของตน สตราโบ นักภูมิศาสตร์และนักประวัติศาสตร์ชาวกรีกในช่วงประมาณ หกสิบสี่ ปีก่อนคริสตกาลถึงคศยี่สิบเอ็ด ได้บรรยายว่าสวนลอยได้รับการส่งน้ำโดยใช้เกลียวอาร์คิมิดีส หรือระบบท่อน้ำหมุน ซึ่งนำมาจากแม่น้ำยูเฟรติสขึ้นไปสู่ชั้นต่างๆของสวน เทคโนโลยีนี้อาจมีต้นกำเนิดจากคำบรรยายที่สูญหายไปของโอนิซิคริตัส นักเขียนร่วมยุคของอเล็กซานเดอร์มหาราช ผู้เขียนคลาสสิกคนสุดท้ายที่เชื่อว่าไม่รับอิทธิพลจากแหล่งข้อมูลอื่น คือฟิโลแห่งไบแซนเทียม นักเขียนตำนานยุคหลังในช่วงคริสตศตวรรษที่ สี่ ถึง ห้า ซึ่งไม่ควรสับสนกับวิศวกรผู้มีชื่อเดียวกันในยุคก่อนหน้า ฟิโลเน้นชื่นชมความสามารถทางวิศวกรรมที่สามารถยกชั้นดินปริมาณมหาศาลขึ้นเหนือพื้นดิน รวมถึงระบบชลประทานที่ซับซ้อน ซึ่งทำให้การปลูกพืชบนที่สูงเป็นไปได้อย่างน่าอัศจรรย์ แม้ว่าคำบรรยายเกี่ยวกับสวนลอยแห่งบาบิโลนจะมีอยู่มากมายในวรรณกรรมยุคคลาสสิก แต่ก็ยังไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่า สวนแห่งนี้เคยมีอยู่จริง หรือเป็นเพียงจินตนาการอันสวยงามของนักเขียนยุคโบราณ ปริศนานี้ยิ่งทวีความซับซ้อนเมื่อพบว่าไม่มีบันทึกใดจากยุคเดียวกันของชาวบาบิโลนที่กล่าวถึงสวนเลยแม้แต่น้อย ทั้งที่มีจารึกของกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ที่สองจำนวนมาก ซึ่งระบุรายละเอียดโครงการก่อสร้างต่างๆของพระองค์ไว้อย่างชัดเจนและครบถ้วน แต่กลับไม่มีการเอ่ยถึงสวนใดๆเลย นอกจากนี้ยังไม่มีเอกสารที่กล่าวถึงพระมเหสีของพระองค์ นามว่าอะมีตีส ตามตำนานที่ว่าพระองค์ทรงสร้างสวนเพื่อพระนาง อย่างไรก็ตาม การแต่งงานทางการเมืองระหว่างกษัตริย์บาบิโลนกับเจ้าหญิงมีเดียหรือเปอร์เซียก็ถือเป็นเรื่องปกติในยุคนั้น จึงไม่อาจปฏิเสธความเป็นไปได้โดยสิ้นเชิง แม้ว่าหลักฐานทางโบราณคดีจะยังไม่ปรากฏชัด แต่เรื่องราวของสวนลอยยังคงปรากฏในงานเขียนของนักประวัติศาสตร์รุ่นหลัง ซึ่งบางคนอ้างว่าได้รับข้อมูลจากผู้ที่เคยเดินทางไปยังนครบาบิโลนจริง อย่างไรก็ตาม นักประวัติศาสตร์ชาวกรีกชื่อเฮโรโดตุส ซึ่งเคยเดินทางไปยังบาบิโลน และบรรยายเมืองนี้ไว้ในงานเขียนชื่อ Histories กลับไม่ได้กล่าวถึงสวนเลย อาจเป็นเพราะในยุคนั้นสวนยังไม่ได้เป็นที่รู้จักในหมู่ชาวกรีก หรืออาจยังไม่กลายเป็นตำนานเล่าขานอย่างแพร่หลาย การขุดค้นโบราณคดีก็ยังไม่พบร่องรอยใด ๆ ของสวนลอยในบริเวณเมืองบาบิโลนในปัจจุบัน อย่างไรก็ตาม มีความเป็นไปได้ว่า หลักฐานสำคัญอาจฝังอยู่ใต้แม่น้ำยูเฟรติส ซึ่งปัจจุบันไม่สามารถขุดค้นได้อย่างปลอดภัย ในยุคของเนบูคัดเนสซาร์แม่น้ำสายนี้ไหลอยู่ทางตะวันออกของตำแหน่งปัจจุบัน ทำให้พื้นที่ฝั่งตะวันตกของเมืองบาบิโลนยังคงเป็นปริศนา และไม่ได้รับการสำรวจอย่างเต็มที่ นักประวัติศาสตร์บางคน เช่นโรลิงเกอร์ ได้เสนอแนวคิดว่า การที่เบโรซุสระบุว่า สวนลอยถูกสร้างขึ้นโดยกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์อาจเป็นการให้เครดิตเชิงการเมือง หรือการดัดแปลงเรื่องเล่าที่มีอยู่เดิม เพื่อสนับสนุนภาพลักษณ์ของราชวงศ์บาบิโลน โดยแท้จริงแล้ว ตำนานสวนลอยอาจมีต้นกำเนิดจากพื้นที่อื่น และถูกดัดแปลงให้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความรุ่งเรืองแห่งบาบิโลนในสายตาของชาวโลก อย่างไรก็ตาม มีข้อเสนอหนึ่งที่น่าสนใจ ซึ่งอาจเปลี่ยนแปลงความเข้าใจของเราต่อสวนลอยแห่งบาบิโลนโดยสิ้นเชิง นั่นคือแนวคิดของนักวิชาการจากมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ด ชื่อว่า สเตฟานี เดลลี่ ซึ่งเสนอว่าสวนลอยที่เป็นตำนานนั้นอาจไม่ได้อยู่ที่นครบาบิโลนตามที่เคยเชื่อกันมา แต่แท้จริงแล้วคือสวนที่สร้างขึ้นโดยกษัตริย์แสนาเคริบแห่งอาณาจักรอัสซีเรียในเมืองหลวงนีนาเวต่างหาก เดลลี่ได้ศึกษาและตีความจารึกอาคาเดียนร่วมสมัยอย่างละเอียด พร้อมชี้ว่าในยุคของแซนาเคริบมีการก่อสร้างสวนและระบบส่งน้ำที่ล้ำสมัยมาก โดยเฉพาะการสร้างคลอง เขื่อน และสะพานส่งน้ำที่ทอดยาวถึง แปดสิบ กิโลเมตร เพื่อส่งน้ำจากแหล่งต้นน้ำมายังพระราชวังในนินเว ระบบนี้รวมถึงอุปกรณ์ยกน้ำที่ทำงานด้วยหลักการเกลียวหมุน ซึ่งอาจเป็นต้นแบบเดียวกับที่นักเขียนกรีกในภายหลัง อธิบายไว้ว่า เป็นวิธีชลประทานของสวนลอย หนึ่งในจุดสังเกตที่เดลลี่เน้นย้ำ คือคำว่าบาบิโลน ซึ่งแปลว่าประตูแห่งเทพเจ้า เคยถูกใช้เรียกเมืองหลายแห่งในดินแดนเมโสโปเตเมีย และกษัตริย์แซนาเคริบก็เคยตั้งชื่อประตูเมืองนินเวของพระองค์ตามเทพเจ้าต่างๆ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าพระองค์มีเจตนาจะเปลี่ยนเมืองหลวงให้กลายเป็นเมืองศูนย์กลางทางจิตวิญญาณ และอารยธรรมที่เทียบได้หรือเหนือกว่าบาบิโลน ที่น่าสังเกตก็คือ แม้ว่าเนบูคัดเนสซาร์จะทิ้งจารึกมากมายเกี่ยวกับสิ่งก่อสร้างอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ แต่กลับไม่มีแม้แต่ข้อความเดียวที่กล่าวถึงสวนลอย หรือระบบวิศวกรรมชลประทานใด ๆ ขณะที่แซนาเคริบกลับมีจารึกซึ่งพูดถึงสวนที่เป็นมหัศจรรย์สำหรับมวลชน และการสร้างเครื่องยกน้ำไว้อย่างชัดเจน ภาพสลักที่พระราชวังของพระราชนัดดาของพระองค์ คือกษัตริย์อัสซูบานิปาล ยังแสดงภาพสวนอันเขียวชอุ่ม ที่มีต้นไม้หลายหลายชนิด เติบโตเต็มที่ในรูปแบบชั้นลดหลั่น เหมือนกับที่นักเขียนยุคกรีกและโรมันได้เคยบรรยายไว้ นอกจากนี้ยังมีการค้นพบภาพวาดและแผ่นหินแกะสลักที่เก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑ์อังกฤษ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงลักษณะของสวนที่มีโครงสร้างคล้ายกับที่ผู้เขียนในยุคโบราณระบุไว้ แม้สิ่งเหล่านี้จะยังไม่ถูกจัดแสดงต่อสาธารณชน แต่ก็ช่วยเสริมหลักฐานว่า อาณาจักรอัสซีเรียมีธรรมเนียมการสร้างสวนหลวงมาแต่โบราณ เช่นเดียวกับที่กษัตริย์อัชชูนาซีรปาลที่สองเคยขุดคลองผ่านภูเขา และปลูกต้นไม้หลากหลายพันธุ์ในสวนของพระองค์ ซึ่งรวมถึงต้นสน ไซเพรส อัลมอนด์ อินทผลัม มะเดื่อ องุ่น มะกอก และไม้หอมอีกมากมาย หากข้อเสนอของดาวลี่ถูกต้อง ตำนานสวนลอยแห่งบาบิโลน อาจเป็นการเล่าผิดที่เกิดขึ้นในช่วงหลายร้อยปี โดยนักเขียนกรีกในยุคหลัง ซึ่งเดินทางผ่านนินเว อาจได้เห็นสวนของแซนาเคริบ และระบบชลประทานอันมหัศจรรย์ของเขา แล้วนำเรื่องราวเหล่านั้นไปบันทึกไว้ โดยเข้าใจว่าเป็นส่วนหนึ่งของบาบิโลน ซึ่งในเวลานั้นได้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งอารยธรรมตะวันออกไปแล้ว พระราชวังของกษัตริย์แซนาเคริบนั้น ได้รับกล่าวถึงในจารึกของพระองค์เอง โดยเฉพาะในส่วนของการเสริมกำแพงกันน้ำท่วมด้วยหินปูนขนาดใหญ่ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงระดับของความเชี่ยวชาญทางวิศวกรรมในยุคนั้น บางส่วนของพระราชวังได้รับการขุดค้นโดยนักโบราณคดีออสตินเฮนรี่เลยาดในช่วงกลางศตวรรษที่ สิบเก้า แบบแปลนของป้อมปราการที่เขาเขียนไว้ แสดงลักษณะของภูมิประเทศที่มีความลาดเอียง ซึ่งสอดคล้องกับลักษณะของสวนลอยตามที่มีการบรรยายไว้ อย่างไรก็ตาม ยังไม่มีการยืนยันแน่ชัดว่า สวนดังกล่าวตั้งอยู่ตรงจุดใด และในช่วงเวลาปัจจุบัน พื้นที่ดังกล่าวได้กลายเป็นฐานทัพทำให้การสำรวจเพิ่มเติมเป็นไปได้ยาก การดูแลสวนลอยขนาดใหญ่นั้นจำเป็นต้องมีระบบส่งน้ำที่มีประสิทธิภาพสูง เพื่อรองรับปริมาณน้ำที่เพียงพอสำหรับต้นไม้และพืชพันธุ์ต่างๆ แซนาเคริบจึงสั่งให้ขุดคลองยาวกว่า ห้าสิบ กิโลเมตร ลึกเข้าไปในภูเขา เพื่อนำน้ำเข้าสู่เมืองนินาเว จารึกของพระองค์ที่บริเวณแหล่งน้ำต้นทางบาเวียน ยังกล่าวถึงการใช้ประตูน้ำอัตโนมัติ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าสำหรับยุคนั้น หนึ่งในโครงสร้างชลประทานที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือสะพานส่งน้ำที่สร้างข้ามหุบเขา ณ เมืองเจอวาน ซึ่งประกอบด้วยหินที่ถูกตัดแต่งมาอย่างประณีตกว่า สอง ล้านก้อน ใช้ทั้งโค้งหินและปูนซีเมนต์กันน้ำ ซึ่งนับว่าเป็นการผสมผสานระหว่างวิศวกรรมโบราณ และความคิดสร้างสรรค์อย่างแท้จริง บนสะพานส่งน้ำแห่งนี้มีจารึกของแซนาเคริบ ซึ่งเขียนไว้ว่า แซนาเคริบ กษัตริย์แห่งโลก กษัตริย์แห่งอัสซีเรีย ข้าพเจ้าได้นำน้ำจากแหล่งที่อยู่ห่างไกลมาสู่เมืองนินาเว ข้าพเจ้าสร้างสะพานส่งน้ำด้วยหินปูนเขาข้ามหุบเขาที่สูงชัน ทำให้น้ำไหลผ่านเหนือสะพานแห่งนั้น พระองค์ทรงภาคภูมิใจในสิ่งก่อสร้างนี้ และเรียกสวนหลวงของพระองค์ว่า มหัศจรรย์สำหรับมวลมนุษย์ โดยกล่าวว่า พระองค์เป็นผู้แรกที่ใช้เทคนิคการหล่อสำริดแบบใหม่ แทนวิธีการหล่อขี้ผึ้งขายแบบดั้งเดิม ในการสร้างประติมากรรมสำริดขนาดใหญ่ถึง สามสิบ ตัน การนำน้ำจากภูเขาที่สูงกว่าเข้ามาสู่สวน แล้วใช้เครื่องยกน้ำแบบเกลียวหมุน เพื่อยกระดับน้ำขึ้นไปยังชั้นบนสุดของสวนทำให้พระองค์สามารถสร้างสวนที่มีต้นไม้ขนาดใหญ่ ปลูกเรียงรายอยู่บนเฉลียงที่สูงตระหง่านเหนือภูมิทัศน์โดยรอบ สวนแห่งนี้จึงไม่เพียงงดงามด้วยพันไม้จากทั่วสารทิศ แต่ยังแสดงถึงความก้าวหน้าทางวิศวกรรมที่ล้ำยุคของอาณาจักรอัสซีเรียอย่างน่าทึ่งอีกด้วย